เฮ้ยมันน้อยโพด
โอ้
ข้ามจุดปืนรอด
สวีดัสสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับช่องแก๊งค์หลอยสี้ผมเฮียตั้มหำต่งกะกล่าวเข้ามาสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ที่
เอาทีหลังมีตัวนางบ่ล่ะ
พุทธมณฑลสายสี่
อ่านั่นเนี่ย
หรือศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดหีโอ้สวัสดีครับมาแต่ไสน้อนี่อ้าย
ครับ สวัสดีครับ ผมอย่างวะ
<laughs> โอ้เพิ่นตื่นตื่นกล้อง เอฟ ซี ทั้งสปปลาว
เจ้ามาจากไหนจะบอกเลยมาจากทางไหนทางไหนบอกคนรวด
เอฟ ซี ทั้งสปปลาวเพิ่นมาเล่นนำ
ผมแก้วผู้ไทยครับ มาจากสปปลาวครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยม
อู้แก้วผู้
ยามเฮียตั้มอาจารย์อ๊อดแล้วก็ทีมงานเพิ่นมื้อนี้ดีใจหลายได้มาได้มาพ้อเพิ่นครับ
ครับผม
ก็เลย ได้มากินจุเนื้อสดๆนำเพิ่นกับทีมงานหลาย
อ๋อ
ๆ คนครับจังไดก็ขอฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อ ช่องบ้านนา Channel
บ้านหน้า Channel นะครับ
ครับผมเป็นกำลังใจ
มื้อนี้ได้มี
บ้านนาชาแนล
ให้แน่
เป็นปันหน้าเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็เอาทิศลาโอ้
ครับสวัสดีครับเอาทีลา
เออ
เจ บี Channel ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ฝากช่องฝากหยังคนน้ำเนี่ย
ฝากช่องนั้นไปด้วยครับเด้อ
ช่องไหนล่ะ
ในเครือ เจ บี เนี่ยแหละครับ
ช่องฟิต
ช่องปิด
<laughs> เอาพี่น้องอามกับนวลกับมามื้อนี้
ช่องยูทูบเนี่ยแหละครับ ครับผมสวัสดี
ครับผมไอ้นักร้องประจำทีมงานครับผม
มานั่งให้กำลังใจพี่น้อง
ครับ
อืม
ทำนี่ก็ดีแล้วครับ
ค่อย นี่อ่ะตอนนี้ไงเลย
น้องรถกำลังเอาสวัสดีเพิ่นแม่ฮัม
สวัสดีครับผมอารถร้อยสี่ครับผมอารถ
นี่ อืม
หรือว่าจะเอิ้นว่าอารถร้อยสี่แค่แนวครับผม
มาอยู่นี่นา นาไปแล้วเนาะมาอยู่นี่เนาะ
แม่นครับนาไปแล้ว
ฮะนาคือหยัง
นาเทาแล้วครับ
บ่แม่นคือหยังนา
นะครับ
เออ <laughs> มาอยู่นี่มึงเริ่มแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง
ตีน้ำไผ่ตีน้ำไผ่
มื้อนี้
กินน้ำเจ้าละ
ไอ้ชายเพิ่นมาจาก ไอ้สปปลาวเนาะเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่แหละเพิ่นก็ได้แวะมาเล่นน้ำเพิ่นซื้อเนื้อมาให้จุว้าสุดยอดเพิ่นตับ
ตับหวานครับ
มาแม่พยศ
เอาอีกทีแล้วดิ
ไม่
โอ้มามาเอาที่ลาเข้ามาครับเอาเอา
ครับผมครับ
ไปเอา
เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้มื้อนี้
ได้ได้ได้
อืม
เดี๋ยวผมเป็นอยู่หลัง
มื้อนี้เฮียตั้มเราอย่างมาเลยเราเก็บข้างเราอยู่
อืม เดี๋ยวเพิ่น
ผมอยู่ในผมโหลดได้ไหม
เพิ่นสิบ่เห็นเนาะอ่ะสวัสดีครับ มื้อนี้บ่สบายพี่น้องข้างแตกขี่รถล้ม ถือพวกยังออดตี โอ้ตัวใหญ่มามามา
รถก็กั้นใหญ่อุบาทเนาะโลกมันก็เจ็บอยู่แล้วบ้างนะคุณ
เนื้อย่างงามเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยเนี่ย
สีอำลำอำลำเลย
ฮะ เนื้อยามเพิ่งมีดบ่เข้าอีก
มีดว่าเขา
มีดบวเขาครับผม
บ่
มันต้องจีบไปจีบคนคกคก
นึกว่าแม่นเนื้อมันหยาบ
อืมหกบาท
ก็มาแมวที่ลาเจ้ามาคำยังไงให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง
ครับเปืนบ่
บ่กินบ่เฮ้ยยังไง
กินมันบ่ท่านใดนั่นมัน
เดี๋ยวคอยไปข้างหมอลวกให้ก็ได้
จะขยำขยำจังน้อยอยู่
เอา
โอ้โห
ใส่หมดโลด
นะ เอาเดี๋ยวว่าสันวาสีนะครับเด้อเดี๋ยวเอาขอก่อนครับ
เออ เอาเลยครับเต็มที่เลยครับนี่
เนี่ยตัวนี้คือดื้อแล้ววะ
เอาได้ไหน
กับบรรยากาศยามแลงอยู่ที่ศูนย์นานาจักรเฮา
ลืมหนังมันออก อันมันมันออกมันก็ได้นั่นน่ะ
อืม โอ้ยาว่าสันวาสีเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียบให้ครับครับ
เอาไอ้ไอ้ไอ้เอาอีกไอ้เอาอีก
ยอดนะ
เอาคำนี้รถ
น้ำจิ้มเนี่ย
บาง
ผมจิ้ว
โอเคเลยน้ำจิ้ม
ตอนใหญ่ๆครับ
อืม โอ้ครั้งแรก
หมู่บ้านหมู่บ้านจุ่มกบ
เพิ่นมาเพิ่นบ่เคยกินดิบเด้นี่
แม่นครับ
อืมผมบ่เสียดอกบ่เคยกินมีลูกบ่ครับ
ครั้งแรกครับ นี่ครับ
นั่นบ่กินดิบมาแล้ว
โอ้อันนั้นกินน้ำหนึ่งอีกกินคนละอย่าง
แค่เลย
มันคนละอย่างครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าเห็นลุงกินในคลิปเพิ่นมาเพิ่นอยากลองกินอย่างนี้เด้อนี่
มาครับ ลองเบิ่งนะตับหวานครับ
อ๋อ
ดิบก็ละดิบ
เอออันนั้นมันดิบมันดิบอันนั้นมันดิบธรรมชาติเอานั่น
อืม
เฮ้ยผักอยู่ใส่ เอาเอาก้อนเลยครับ
อืม
เหมือนแซ่บบ่แซ่บครับ
เป็นไงบ้างครับ
แซ่บกินได้หลาย
กินกินกินข้าวยังไงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอิ้นเพิ่นมากินน้ำ
อืม
เอา
หวาน
นับเข้าไป
ตับหวานสมคำลำลือดีเลย
เจ้าเบา
เดี๋ยวค่อยสิไปดังไฟ
ไม่ใช่ว่าตับหวานมันมันหวานอีหลีตัวละ
เขาจะไปนั่น
หืม
ตั้งน้ำร้อนไว้จะเข้ากัน
ผาขี้ริ้วคนดัง
อืม
คนดัง
อืม
ดังไฟ ถ้าเพิ่นอยากลวกอยากหยังก็มีนะซอยมาโลดอืม
ไปขี้เลี้ยวว่าบักใหญ่เลยพี่น้อง
เนี่ยต่ำเรา
ลวกกินนี้ตำแล้วมากินดิบ
เรามากินดิบเด้
ครับผมเดี๋ยวขอตัวไป ดังไฟก่อนครับ
ดิบเตาดิบเตา
คนดัง
ใจคนดัง
นี่แล้วสิดังไฟนี่
อ๋อ อ่ะคนดังไปดังไปโคตรเท่อะคิวเจ้า
เนาะ คนดังของแท้
เอาเอาทีละอุ้ย
ครับ
นี่ไหมครับ
อิ่มมาและบอกให้ยังไง
เอาหลายๆเอาหลายๆเอาหลายๆ
ยัง
เอาเอาเอา
ทาน ทานบักบูปาบอยู่สันได้เลยเนี่ย
อืมอย่าไปทาเอาก่อน
บึกวูบว่า
เออเอาสักก่อน
นี่ครับผักขี้ริ้ว
สุดยอดเด้อเอาเอาน้ำกันหยิบ
ขี้ริ้วพันตับ
หยิบคำใหญ่ๆได้เจ้า อยู่อยู่อัน สวรรค์บ่
แม่นครับ
อืมผู้เพิ่นผู้เพิ่นมาใส่เสียงเหมือนนั้นเพิ่นก็อยู่สวรรค์ด้วยกัน
อ๋อมีอยู่บ่ครับ
สวรรค์เขต
นี่นี่ครับอันเพิ่นมาได้ประมาณสองมื้อที่แล้วครับ
หืม เป็นนักร้อง
ตับคำใหญ่ๆรถโซ่พี่น้อง
ตัวพี่น้อง
เอาแยกสองกัน
เฮ้อเอาปลานี่ปลาขี้เลี้ยวพันตับ
ม่วนรถ
เอาเงินมันกินได้เว้ย
เดี๋ยว
เห็นแล้วน้ำลายแตกน้ำ
สุดยอด เบิดเท่านั้น
แซ่บของแท้เลยนะ
เอาเลยนะครับ อืม ผักขี้ริ้วนี่มันบ่แม่นผักขี้ริ้วสู่พื้นนะครับ
ครับครับ
<laughs> น้ำลายเงี้ยอีก
ได้พวงได้แสดงว่าแซ่บอีหลี
นะตอนยังไงเออบังตับ ผมละสะออนผมกินน้ำบ่ได้
ห้ามบ่เอาบ่ครับ
โอ้ย มานั่งให้กำลังใจครับ
บ่ เอออันพระอันนี้น้ำจิ้มมันบ่
เอาเนี่ยมาแจกข้าวนะ
อืมอีกแล้ว
เอากินก่อนกินก่อนค่อยไป
ก็ไม่เอาแล้วเอาใส่แล้ว
เออ
รอบสอง
เอาหามันหนัง บ่หมายคนเมื่อเบิ่นหรอ
คนดังบุญครับคนดังไปดังไฟอยู่พุ่นดังเฮ็ดหยังหั่น
ฮะ
ดังเฮ็ดหยังไฟ
เอาลวกเนี่ยหมูมันเหลือ
อ๋อลวกเนี่ย
เสียดายของ ของแห้งๆอยู่
เป็นไงครับมา
โลเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
มาอยู่ไทยเป็นไงร่ำรวยบ่ครับ
ก็พอใช้พอจ่ายครับ
อ่า
เฮ็ดงานครับ
ช่วงนี้ก็คือว่าแล้วเนาะวิกฤตโควิด
ครับเจอวิวิกฤตคันโควิดครับ
หยุดหยุดเทสหยุดแถวไหนครับเห็นแล้ว
อยู่แถวรังสิตครับผม
จังไดก็
โอ้มาไก่ตัวเนี่ย
ฝากพี่น้อง
ครับ มาไกลอยู่ครับ
เขาเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่
ครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับ เด้อ
ช่องอิหยังครับ
บ้านนา channel ครับ
บ้านนา Channel เนาะพี่น้องอืมมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาเล่นนำเพิ่นมาถ่าแต่เช้าแล้วเพราะว่ามื้อคืนผม
บ้านหน้าแนว
ตัวผมสิกลับมาเนาะผมไปหาเลาะสีอยู่
ตั้งแต่เป็นชั่วโมงอะครับ
มาหอด
ผมกลับมา
มาหอด
ผมกลับมาช้า
เก้าโมงสิบโมงประมาณนี้แหละ
หกโมงสิบโมง
แม่นครับ
เพิ่นกระทักมา
เครื่องเป็นกำลังไปทำคอนเทนต์อยู่บ่
อ้าวสวัสดีครับ
เพิ่นกระทักมาถามถามผมอยู่ครับ
ผมบุญเติมลอยที่นี่ซี่ม่องตื่นเจ้าเก่าเจ้าเดิม
บ่เอาเอาบุญเติมซอยตับอันใหญ่ๆเด้อบุญ
อ่ะ
อืม
เติม
เหรอ
เติมกินป่ะ
อ๋อผมกินแต่เนื้อ
ตับอ่ะตับอ่ะ
ตับเหรอตับไม่ครับ
ตับสดๆกินไหม
เออ กินแต่ตับตับตับ
เขาเรียกตับหวาน
มีกินตับแบบนี้ไหม
กินตับแล้วจะหวานหน้าหวาน
เป็นอาหารทางอีสานเนาะกินแต่จังซี่เนาะเพิ่นกินได้คุ้มมือเด้ ผมเห็นบางคนกินแม่มัก
กินตับสดๆแล้วจะหน้าหวานเพราะมันเขาเรียกตับหวาน
โอ้โห
ไม่เชื่อบุญเติมลองดู <laughs> น่าจะหวานกว่าเดิมอีก
เหมือนเหมือนเหมือนหลอกเด็กนี่นะ โอเคผมยอมโดนหลอกแล้ว
<laughs> โอ้ย
อ่ะสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห
คนเราก็ยอมมีแรงครั้งแรกเสมอแต่จริงก็มีหลายครั้งแหละ
อืม ขนาดจุกกบยังกินเลย
พรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาหน้าหวานเยิ้มเลย
นับภาษาอะไรตับวัวหวาน
ตู้กบดิ
อืมขนาดจุกกบผมยังไม่เคยกินเลย
จุกบ
ลูกครบแบบไหนวะ
เอานี่
เอาสร้อยตัวครับ
เอาไปเคยกินนี่เดียว
อันนี้จุเนื้อบ่แม่นจุกบ อาทิตย์ลาเพิ่นก็มักม่วนคือกันเด้มา
อืม
มาคู่มื้อพี่น้อง
ครับ
สุดยอดเลยแต่บ่ถ่ายคลิปจักเที่ย
กินหอดเซียว กินหอดเซียว
เสี่ยวบ่ยังออดได้นี่พี่น้อง อายุส่ำกันเลย
เอ๊ะมีคลิปนึงอันที่เอาลงไว้ว่า
พี่นานแล้วแท้เพิ่นนั่นก็ได้
อาศิลา ขอ ขอโทษเนี่ยต่ำ <laughs> ยังนี่แหละอยู่ในหนาคลิป
อ่า
มีอยู่อันหนึ่งครับ
อยู่ช่องใด
คนขอยเบิ่งสามสิบแม่ลงข้าวเดียวมั้ย
ช่องใด
ช่องอาศิลา
ช่องไหนน่ะ
เจ บี Channel นี่แหละช่อง
อ๋อ
เอาไหมครับ
เอา
เอาทีละ
เอาเลยครับ อิ่มแล้วบ่ครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
เพิ่นกินมาแล้วว่าหั่น
กินไปแล้วเทื่อนึง
อ๋อ
อืม
เอาลงส่องเจ้าของกันบ่ครับ
อ๋อพี่น้องจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นอาวทิศลาแล้วก็บ้านนา
แซ่บแซ่บ
Channel เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจังไดก็ฝากเข้าไปติดตาม กันนำแน่เด้อครับพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ให้ การติดตามผมและทีมงานร้อยสี่ก็สิพากันจวดต่อเด้ผมกินน้ำบ่ได้ดิบผมขออนุญาต
เป็นจะเป็นยังไงตับหวาน หวานหวานสมอำลือ
บ่กินดิบเด้อผมกินแนวอื่น
เอ้า อร่อยได้ไง
นี่บัดแนวอื่นดิบๆบัด
กินกิน
ฮะ
กิน
กินดิบกินดิบแล้วเอิญ
บ่แนวอื่นมันมันมันกินมันแซ่บเด้ครับ
คำสุดท้ายเด้
อีหยัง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 วะอยู่เนี่ย
คำสุดท้าย
หอยหอยหอย
อืม
หอยนางรมอะนะกินดิบไหมอ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอ้ยนะ
ถ้าเป็นหอยนางรมนี่กินได้ไหมครับ
แม่นครับมันมันกินกับเอ่อหอยแครงหอยนางรม
หอยแครงมื้อนี้เนาะ หอยน้ำลม
อืม เอาครับผมเป็นกำลังใจให้สุภูทุกคนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
ับ
ครับ